สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะ Z สี่ร้อย สามคันนะครับสามคัน สวยทั้งสามคันนะ คือ Z สี่ร้อย เนี่ยถ้าพูดถึงความนิยมเนี่ยก็นิยมน้อยกว่า Ninja นะครับ Ninja สี่ร้อย นะครับผม Ninja สี่ร้อย ก็ทรงสปอร์ตคือคนส่วนมากนิยมสปอร์ตมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าสปอร์ตก็แพงกว่า naked นะครับแพงกว่าน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท สองหมื่น ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Z สี่ร้อย ปี ยี่สิบ นะครับเป็นปี ยี่สิบ เลยสีส้ม คือปกติเนี่ย ค่ายไหนไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Kawasaki เนี่ย สีส้มเนี่ยไม่ค่อยเห็น <laughs> แล้วผมขาย Z สี่ร้อยเนี่ยขายไปเยอะมากนะส่วนมากจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงสีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับแต่สีส้มเนี่ยโอ้โหผมขายไปคันล่าสุดเนี่ยมันเป็นหลายปีแล้วนะ นับปีเลยนะครับ หายากมากนะเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งนะคนชอบแบบเอ่อคนชอบสีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงมากกว่านะครับผมคันนี้เงินสดโคตรถูกนะครับโคตรถูกแล้วสภาพต้องสวยด้วยนะ Bike Nice shop นี่นะ สภาพถามว่าราคาถูกไหมมันก็ไม่ได้ถูกมากนะครับผมถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับผมถ้าเทียบกับร้านใหญ่แล้วนะครับราคาร้านผมเนี่ยจะอยู่กลางๆนะจะอยู่กลางๆในสภาพของผมเนี่ยผมรับประกันเลยนะว่าผมไม่แพ้ใครนะรับประกันไม่แพ้ใครนะครับผมก็คันนี้นะฮะ Z สี่ร้อย ปี ยี่สิบ อย่างนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ออกรถแค่ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นนะครับออกรถ สามพัน กว่าบาทผ่อน สองพันห้าร้อย นะผ่อน สองพันห้าร้อย สิห้าปีนะครับหรือว่า สองพันเก้าร้อย แค่สี่ปีอันไง สองพันเก้าร้อย แค่สี่ปีถูกจัดนะประหยัดถ้าเทียบมือหนึ่งเนี่ยนะประหยัดเกือบแสนนะครับผมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประหยัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเพราะว่าเงินสดมันแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับมือหนึ่งมัน สองแสน นะครับก็ประหยัดไปแสนหนึ่งนะครับผมประหยัดประมาณแสนหนึ่งเรามาดูรอบคันมาสามคันก็เดิมทั้งสามคันนะครับผมมีหลายคนบอกว่าพี่ไม่แต่งเลยเหรอผมในส่วนมากเนี่ยรถร้านในร้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถเดิมนะผมขายรถเดิมนะ <laughs> เดิมๆลูกค้าจะไปแต่งอะไรก็แต่งได้เลยนะครับยางหน้าหลังผมเปลี่ยนให้แล้วนะตอนที่ผมได้มาเนี่ยยางหน้าหลังเนี่ยโอ้โหไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับไมล์สองหมื่นสามนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมจับเปลี่ยนใหม่แล้วนะสวยมากนะครับนี่ดูนะสีส้มสีส้มนี่เป็นสีที่แบบคนไม่ค่อยใช้นะแต่ผมว่ามันก็สวยนะมันก็สวยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถังน้ำมันไฟลงไฟเร่งโคตรสวยนะครับท่อเดิมโรงงานเห็นไหมฮะท่อเดิมๆโรงงานนะครับผมจานวงจานเบรกผ้าเบรกเต็มฮะไม่ต้องห่วงฮะน้องใสๆนะครับผมมีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาด้วยแค่นั้นนะครับเล็กๆประมาณนี้นะครับผมสวยมากเลยนะฮะสวยๆใสๆเลยก็ประหยัดไปแสนหนึ่งนะฮะใครจะออกมือหนึ่งก็ลองมาดู Z สี่ร้อย ที่ Bike Nice shop ได้เลยนะดูโซ่สเตอร์สวยๆเลยนะครับโซ่สเตอร์สวยๆเลยเออนี่เห็นไหมฮะโอ้โหเครื่องนี่ก็สวยกิ้งอะดูข้างในนะข้างในดูได้เปล่านี่นี่นี่ดูรายละเอียดดูรายละเอียดเออเห็นไหมฮะอืมเห็นไง คือ Bike Nice Shop เนี่ยนะครับ นอกจากรถสวยเนี่ยก็ service ให้ทุกคันนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองให้ทุกคันนะครับผม ต่อพรบภาษีให้ทุกคันนะครับผม แล้วก็ก่อนส่งเนี่ยเติมน้ำมันให้อีกทุกคันนะ เออ Bike Nice Shop การันตีและทำแบบนี้มานานแล้วนะครับผม กรุงเทพและและปริมณฑลไฟแนนซ์ฟรีนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะ โอ้โห บริการแบบนี้หาที่ไหนฮะ <laughs> โอเค มา สติ๊กเกอร์คำตรงคำเตือนครบนะ ข้างบนก็โอเคเดิมๆนะครับ เดิมๆ สวยๆ เดิมๆนะครับผม รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรทั้งสิ้นพร้อมกับกุญแจสองดอกครบ เรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน เยอะหน่อย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน สำหรับผมไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะ มาสามคันก็ใสทั้งสามคันนะครับ ใสๆทั้งสามคันนะครับผม ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงนะ ซื้อรถกับ Bike Nice Shop นะครับ เราไม่ใช่แค่เช็ครถแล้วก็ส่งนะครับ ย้ำนะครับ เช็คหลายรอบด้วยนะ <laughs> เช็คหลายรอบมากนะครับก่อนจะส่งนะครับผมเช็คระบบเครื่องระบบไฟแต่ไฟบงไฟเบรกไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับผมเช็คหมดเลยนะ เช็คระบบไฟแบตเท่าไหร่นะแบตเริ่มเสื่อมหรือยัง ถ้าเริ่มเสื่อมแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมก็นี่ฮะ Bike Nice Shop service ขนาดนี้ครับ เออรถสวยขนาดนี้เป็นของคุณนะ นี่เห็นไง <laughs> สวยทุกคันนะครับ สนใจยังไงทักมานะ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ Bike Nice Shop นะครับ เข้าไปในไลน์ add เพื่อน พิมพ์คำว่า Bike Nice Shop เป็นภาษาอังกฤษเรียงกันเลยครับ เจอทันทีครับ Bike Nice Shop โลโก้ Bike Nice Shop ขึ้นเลยนะครับ add มาสอบถามหรือโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ ฝากไว้หนึ่งคันนะฮะ Kawasaki Z สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน เงินสด เงินสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ เก้าหมื่นเก้าพัน นะ เก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนออกรถประมาณ สามพัน กว่าบาท ผ่อนแค่ประมาณ สองพันห้าร้อย ห้า ปี หรือว่า สองพันเก้าร้อย กว่าๆประมาณ สี่ ปี ถ้า สาม ปีก็ประมาณ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้โคตรถูกเลยนะครับ ได้ Z สี่ร้อย ไปขับช่วงหน้าหนาว สวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผม อืม สวัสดีปีใหม่อีกรอบ ใครหารถรุ่นไหนอยู่ลองทักมาที่ Bike Nice Shop นะครับผม ทักมาที่ Bike Nice Shop หรือเข้ามาดูที่ร้าน Bike Nice Shop นะครับ เข้าไปใน Google Map พิมพ์คำว่า Bike Nice Shop นะครับผมก็จะขึ้นเลยนะครับ จะขึ้นเลยก็มาตามแผนที่ได้เลยนะ โอเคนะครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ